สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาแว่นไว้ใส่กันแดดไว้ใส่ทำงานขับรถนะครับ ก็มีรุ่นนี้ติดรถไว้ก็ไม่น่าผิดหวังนะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ชวนมาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้น่าใช้มากๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยเลยนะครับ ราคาที่เปิดมาคือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาแบบนี้นึกว่ามอเตอร์ไซค์และรถนี่ใช้งานได้สมบุกสมบันมากๆนะครับ อึดทนถึกนะครับ คันนี้ก็คือ Toyota Soluna มุมส้มนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ รถอยู่ที่พระรามสองนะฮะ สภาพแบบนี้ทรงนี้เอาไปใช้งานคุ้มค่ามากๆ แอร์เย็น เครื่องดีช่วงล่างแน่นรับรองเอาไปใช้สบายๆนะครับ ในราคาที่แบบว่ามอเตอร์ไซค์แทบจะซื้อใหม่ได้คันหนึ่งเลยนะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ เป็นรถขนาดเล็กกระทัดรัดใช้ในเมืองอย่างคล่องตัวแน่นอนนะครับ สภาพนี้ดูแลง่ายๆนะครับ อะไหล่ไม่จุกจิก ของแต่งก็เยอะจะใช้แบบบ้านๆก็ได้นะครับ จะเป็นรถคันที่สองที่สามของบ้านได้เลยนะครับ ใช้ง่ายจับคล่องนะครับ เรียกว่าราคาแบบนี้อีโคคาร์นี่ชิดซ้ายตกกระป๋องไว้เลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครชอบสนใจหารถไว้ใช้งานที่แบบคล่องตัวกระทัดรัด ไม่กินน้ำมันไม่จุกจิก ไม่ยุ่งยาก ผมต้องขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าใครเน้นเรื่องของความประหยัดเอาไปใช้งานนะครับ รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอน พาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ สภาพแบบนี้ข้างนอกข้างในสวยหมด ยกเว้นเราต้องไปทดลองดูเครื่องยนต์แล้วนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ไม่จุกจิกจริงๆ ของแต่งเยอะอะไหล่ดูแลง่ายครับ ช่างเก่งๆมีครับ เอาไปหาความรู้ได้ใน Soluna Club Thailand ครับ มีคนใช้อยู่เยอะมากๆเลย ต้องบอกเลยว่าครับว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับจองนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ รุ่นนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ต้องไปทดลองขับดูเอกสาร แล้วก็จ่ายเงินขับรถกลับบ้านนะครับ เจรจาต่อรองกันอีกที ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามากดรับชมและกดติดตามนะครับ หวังว่าช่องนี้จะมีประโยชน์และก็สามารถจะช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องได้เจอรถที่สวยที่ถูกใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้รถที่ถูกใจไปใช้งานนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ